เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ
ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะทำเพลงเจ็บที่บ้องหูให้เลยครับผม
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเพลงขอเช็ดน้ำตาให้แบงค์วงแค่ได้เลยครับผมเฮ้ย
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เหนื่อยโอเค
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
อืม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ไอ้แบงค์วงแค
ไอ้สารเลว
หยุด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 ฟังฟังฟังลุงก่อนลุงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ฟังฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน ก็อย่าเชื่อมันนะ
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ย
ทำอะไรอยู่
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เมื่อไม่มีคุณค่าใดก็ให้ผีปากอยู่นี่แหละ
ออกไป
เมเมจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
จบข่าวติดตามรับชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครคุณแม่แก้ขัดและละครบ่วงสบายวันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบและพรุ่งนี้ติดตามชมละครเรื่องใหม่หลงเงาจันทร์วันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกลากันด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้นะคะณปาโน
อันทารามานะเดี๋ยวเราเตเมื่อเราความยาวย่อมมีแต่ความมืดบอดนะจ๊ะ
การไม่ได้ประเทศ ทุกคนไม่ควรประทุษร้ายกันปิดท้ายวันนี้เกิดเหตุมือมีดไล่แทงคนที่สถานีรถไฟของเยอรมนีส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ
อยากเอ็ม
สิบแปด คนขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้แล้วเป็นหญิงอายุ
เอาเป็นนี้เป็นของซีรีส์หรือเปล่า
สามสิบเก้า ปีซึ่งเธอยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
อุ้ย อย่างไรเหมาะ
โดยไม่มีการขัดขืนและเจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นว่าเธออาจจะมีภาวะเครียดมีจิตใจทางหรือไม่ทั้งหมดนี้คือข่าวภาคค่ำขอบพระคุณสำหรับการติดตามปิดท้ายไปด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
บ้านเมืองประกอบ ชาติบ้านเมืองประกอบด้วยนานาสถาบันอันเปรียบได้กับอวัยวะทั้งปวงที่ประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตร่างกาย ชีวิตร่างกายดำรงอยู่ได้เพราะอวัยวะใหญ่น้อยทำงานเป็นปกติพร้อมกันอย่างไร ชาติบ้านเมืองก็ดำรงอยู่ได้เพราะสถาบันต่างๆตั้งมั่นและปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยพร้อมมูลอย่างนั้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร